วัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่ติดตามเพจพระเครื่องฟ้าให้ทีวีและฟ้าให้ทีวีสถานีบรรเทาทุกข์ของหลายๆท่านที่อยู่ในวงการพระเครื่องหรืออยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตอนนี้ขอให้แจ้งทราบว่ามีเพจปลอมที่ตั้งมาเพื่อให้ผู้คนได้สับสนและเข้าใจผิด จำนวนหลายเพจแล้วก็ ส่วนมากก็จะเอาเพจของวัดต่างๆหรือของผู้ที่มีความน่าเชื่อถือต่างๆนำมาเพื่อ ที่จะให้คนเข้าใจผิดและหลงเชื่อ แล้วก็ตั้งเพจปลอมจำนวนมาก มิฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังกันให้มาก พระสมเด็จที่ผอ.ชูให้ดูอยู่นี้เรียกว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อเทียนชัยที่งดงามมากแล้วก็สำคัญคือ บนซุ้มของท่านเหมือนมีพระพาดอยู่อีกหนึ่งองค์หรือลักษณะขององค์ท่านจะเรียกว่าคล้ายๆเชียงแสนพระประธานเกศบัวตูมแต่อันนี้จะพิเศษกว่าพิมพ์เชียงแสนพระประธานเกศบัวตูมนะก็จุดตำหนิก็จะมีตรงฐานด้านล่างซึ่งเราเองต้องค้นหาต่อไปว่าทำไมถึงมีจุดตำหนิตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ทุกๆองค์แล้วก็ตรงซุ้มก็จะมีการพาด ด้วยเหมือนมีพระสมเด็จแต่ไม่ใช่เป็นเกศตูนตูมธรรมดานะคะแล้วก็เชียงแสนพระประธานเนี่ย หูจะยานข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็คล้ายๆหูมนุษย์ทางด้านขวาขององค์พระทางด้านซ้ายขององค์พระก็จะยาวพาดถึงไหล่ ซ้ายนะคะ แล้วก็ที่จุดสำคัญคือพระแท้จะมีเอกลักษณ์มีชีวิต และก็ต้องระวังเรื่องเพจปลอมที่เกิดขึ้นจำนวนมาก และก็นำคลิปต่างๆของวัดวาต่างๆที่ได้พูดเรื่องพระสมเด็จหรืออาศัยคลิปของผู้อื่นทำให้ผู้คนสับสนและนำความเชื่อถือเพื่อไปขายพระปลอมของตัวเองงั้นสิ่งที่ผอ.ได้พูดไปด้วยแล้วก็นำด้วยคลิปนี้กับพระสมเด็จเนื้อเทียนชัยบ่งบอกถึงชัยชนะที่เราจะต้องชนะมารชนะความชั่ว ชนะสิ่งชั่วร้ายไม่ว่าคนที่สร้างกรรมสร้างชั่วสร้างเวรกรรมชั่วร้ายต่างๆ จะหนีกฎหมายหรือหลบซ่อนตัวได้แต่สิ่งที่เขาจะหลบซ่อนไม่ได้คือกรรมกรรมจะตามทุกที่ทุกทางไม่ว่ากรรมชั่วหรือกรรมดีนะคะงั้นคุณจะหมั่นสร้างความชั่วหรือความดีถ้ารู้ว่าตัวเองกระทำผิดก็ละซะความชั่วกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้หนีอะไรหนีได้แต่หนีเวรกรรมตามไปทุกที่ เดี๋ยวผอ.จะให้ดูหนึ่งเพจก่อน นี่คือเพจ พระสมเด็จวัดระฆังแท้ นี่คือเพจปลอมนะคะนี่คือการที่เอาข้อมูลของบาลีเถรวาทมาลงนะคะ แต่กรณีนี้ที่ผอ.ต้องมาพูดอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า อันนี้คือเขาเอาคลิปของผอ.ฟ้าไปใช้ แต่เขาไม่ได้ใช้เสียงของผอ.ฟ้านะคะ เขาใช้เสียงของดร.ไพโรจน์นะคะ แต่ใช้คลิปของผอ.ฟ้าในการเปิด
จากหีบโบราณร้อย
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตั้งแต่ต้น นี่คือสถานที่ของบ้านผอ.ฟ้า งั้นถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้คือเพจปลอม
บุญไม่ทำแล้วภัยที่ไหนจะมาช่วยเจ้าขอได้สัจจะเลยว่า
แล้วเสียงก็เป็นเสียงของ
ขอ
ดร.
พระสมเด็จ
ไพโรจน์นะคะ เสียงก็เป็นเสียงของท่านดร.ไพโรจน์ที่เปิด หีบพระสมเด็จให้บาลีเถรวาท แต่คลิปนี้เขาดันมาเอาคลิปของผอ.ฟ้า ผอ.ฟ้าก็เลยต้องมาปกป้องประชาชน แล้วคนโดนกันจำนวนมากมันใช้ เอ ไอ กดให้คนติดตามก็ดูเหมือนคนติดตามเยอะเพิ่มความน่าเชื่อถือ ถ้าใครเห็นลักษณะนี้นี่คือเพจพระปลอม ที่หากินกับความเชื่อของประชาชน ไม่ใช่แค่เพจนี้นะ มันตั้งจำนวนมาก แต่มันไม่มีพระจริงส่งให้กับประชาชนนะคะ พวกนี้ชั่วมาก แต่สำคัญที่สุดถ้าเขามาเล่นกับผอ.ฟ้า มันจะต้องถอนรากถอนโคนพวกนี้ค่ะ งั้นขอแจ้งเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านว่าเพจ ที่เขียนว่าพระสมเด็จวัดระฆัง หรือที่ท่านไปเจอเพจต่างๆที่มีคลิปต่างๆ อย่าได้เชื่อถือเด็ดขาด นี่คือเพจพระปลอมที่เอาคลิปคนอื่นไปสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่คลิปของผอ.
ถ้าพระสมเด็จที่ท่านสร้างเอาไว้มีเจตนาเพื่อที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาเนี่ยแพ้ที่ผ่านมือท่านขอให้ได้มาถ้าพระสมเด็จที่ท่านสร้างเอาไว้มีเจตนาเพื่อที่จะ
ฟ้าแต่ยังมีคลิปของคนอื่นด้วย แต่อันนี้เป็นคลิป ของผอ. ฟ้า ซึ่งมันเป็นเพจปลอม เตือนประชาชนให้ช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้ อย่าได้บูชาพระที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป อย่าได้ไปบูชาพระที่เราไม่รู้ที่มาที่ไป เราต้องเช็คตรวจสอบก่อนที่จะสั่งและจอง ถ้าเพจที่ไม่มีตัวตนหรือลักษณะแบบนี้อย่าได้โทรจองเด็ดขาด ถ้าท่านข้องใจอะไรให้โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า แปด หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า แปด หก สอง เบอร์ตรงผอ.ฟ้า ดร.ผอ.ฟ้าพรทิพา ขอบคุณค่ะ